สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ถูกใจ IG กันนะครับผมโดยเว็บ KMMTH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KMMTH ก็ได้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ แค่เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลและชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะเพื่อนๆจะปลอมขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะมีประกาศขึ้นมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราแวะมาอ่านประกาศกันสักครู่นะครับ เว็บไซต์ก็ได้มีประกาศออกมานะครับแจ้งอัปเดตบริการนะครับผม มีความจำเป็นนะต้องปรับปรุงบริการคอมเมนต์ Facebook ราคาถูกชั่วคราวนะครับผมเพื่อปรับปรุงบริการนะครับผม ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผมเพื่อนๆแต่บริการอื่นๆก็ยังให้บริการได้ปกตินะครับผมเมื่อเพื่อนเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับผมก็สังเกตมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอคืนเงินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็เปลี่ยนค่าเงินนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับในช่องเขียวๆนี้สำหรับยอดเงินนี้นะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราไว้มาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นQR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิปเพลย์อังเปา wallet นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมทางขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินนะครับอยู่ตรงนี้เป็นตารางนะครับผม สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับผม กดเติมเงินQR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับเป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่ Instagram นะครับด้านบนมาเลือกที่บริการนะครับผมแล้วก็เลื่อนหาคำว่าถูกใจนะครับ Instagram มาด้านล่างนะครับผมบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมีเรทราคาแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับ ของโพสต์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจหัวใจ IG นี้ครับก็มาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดถูกใจที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับแต่ตอนนี้นะครับที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์นะครับอยู่ที่2ไลค์นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy ลิงก์โพสต์นะครับผม นำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับผมก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากจะดู สถานะออเดอร์นะครับก็มากดที่นี่ได้เลยนะครับที่นี่นะครับผม ก็ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับผมทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองนะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็โชว์ประวัติทั้งหมดนะครับที่เราเคยกดกันไว้เลย และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะฮะ แต่หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดเนี่ยเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMMTH นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันได้นะครับ 5% นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรามาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์อยู่ที่2ไลค์นะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจากเดิมนะครับมีอยู่2ไลค์นะครับผมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น109ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้เวลากันแป๊บเดียวเองนะครับเพื่อนๆถ้ามียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเกินขึ้นมา7ยอดนะครับผม7ยอดไลค์เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะฮะใจดีตลอดเลยนะครับ ในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMTH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ